ว้าว กุ้งแม่น้ำนะคะ วันนี้น้องอาบีจะพามากิน กุ้งแม่น้ำย่างชีสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนตัวใหญ่ขนาดไหน เทียบกับแขนหนูสิ
แป๊บนึงค่ะ
โอ้โห หัวใหญ่กว่าแขนน้องอาบีนะคะ ตัวเท่าแขนน้องอาบีเลย เมนูโปรดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยากกินมานานแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวย่างให้ดูแล้วให้ป๊าป๊าผ่าหลังก่อนเนาะ
ค่ะ
ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
นี่นะคะ เราย่างก่อน แล้วเสร็จแล้วก็โรยชีสที่หลัง แล้วอบไว้ เอา ปั๊บอบ
ใส่กับฝาหม้ออีก
<laughs>
ตรง
ต่อไปก็ตามด้วยเนยค่ะ
ตรง ช่ำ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  ช่ำช่ำ ช่ำช่ำ
หอมมากค่ะ โอ้ยโอ้ย ไปดูก่อนแล้วก็อบต่อ เดี๋ยวมาดูตอนใส่ชีสอีกรอบนะคะ ชีสฉ่ำๆเลยค่ะ
ออกัสไปไหนอะดี
แม่
ว่าไงลูก
สำลักน้ำลาย
ใส่ชีสเสร็จแล้วเราก็จะอบต่อนะคะ
คนต่อไป ให้เขาอัดวิดีโออยู่มันจะเป็น TikToker
โอ้ยแสบตา
ยูทูบเบอร์ เขาจะเป็นยูทูบเบอร์
น่ากินมาก
รออบนะคะ รอฝาปิด เมนูโปรดน้องอาบีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โปรดทุกอย่างอ่ะ
ใช่แล้ว
เขาชื่อออกัสหรือเปล่า
ได้ชื่อออกัส
อบแล้วเสร็จแล้วเรามาดูตอนเสร็จนะคะ เบิร์นชีสหน่อยนะคะ ควัน ไอเย็นมันเลอะ
อากบาท
ดูมันดิ
อือ
พุดๆเลยอ่ะมันพุดๆเลยอ่ะ
โอ้โหดูมันแตก อือหือ ชีสฉ่ำๆ พอแล้ว
เนยอีกรอบหนึ่ง
อือหือ
ลงเนยอีกรอบหนึ่ง
น่ากินไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ กุ้งแม่น้ำย่างชีสของน้องอาบี อ่ะ น้องอาบีจะมากินโชว์เพื่อนๆนะคะ
โอ้ดูชีสสิ
ดูดิชีสยืดขนาดไหน
แป๊บนึงนะคะ
มันเยิ้มๆเลยอ่ะ
มันนุ่ม
มันเยิ้มๆเลยค่ะ ร้อนเอา เป็นไงคะ
โอ้
โอ้โห
ถ่ายไม่ถ่ายโพสต์ลงอ่ะ
โอ้โห
เออรูปก็มีไหมเหรอ
ร้อนนะลูกไม่เป่าก่อนเหรอคะ
ไม่ร้อนเลย
ชีสกับมันกุ้งนะคะ
เออปล่อยแม่ง ให้มันไม่เดือดร้อน
ไหนตัดเนื้อมาดิโอ้สดอ่ะสดมันสดมัน เงยหน้าขึ้นหน่อยสิคะ อ่ะสดมันอีกรอบ
ใช่
นี่หนิงยังไม่ได้กินเลย
ได้กินแล้วคำนึง อ่ะเอาเนื้อตัดเนื้อกุ้งด้วยลูก
ชีสไม่ยืดเลยอ่ะ
เนื้อกุ้งอยู่ไหนนะคะ
<laughs> อยู่ตรงหางไงลูกนะมันตรงหัวตรงมันมีมัน
แป๊บนึงค่ะ
ไม่ขาดสักทีชีส เหน็บจะกินแม่แล้วนะ ปวดขาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นั่งก่อนแล้ว ไม่ไหวแล้วอะ แสงก็อยู่ตรงนี้นะวางบนกระโปรง สดมันกุ้งสดมันกุ้ง
แป๊บนึงนะคะเมื่อกี้ร้อน
<laughs> เป็นไงคะ
เยี่ยมค่ะ
ถ้าไปร้านอาหารก็ต้องมี ตัวเป็น ตัวเท่าไหร่นะพี่
1,500เข้าไซไล
ตลกเหรอ ต้องมีหลายร้อยถึงหลักพันเลยนะคะ เมื่อวานน้องอบีก็ไป ร้านอะไรนะหมึกเป็นซาซิมิที่เด็ดย่านจรัญ
ยังมันมีแล้วหนูอยากกิน
ตัว 1,500 หรือโลละ1,500เนี่ยแหละค่ะกุ้งแม่น้ำย่างชีส
โอ้
โอ้ว้าว
ตอนแรกหนูนึกว่าจะไปถึง
แล้วเนื้อเมื่อไหร่จะกินคะกินแต่ชีสกับมัน
อร่อย
กินเนื้อด้วย เออ นั่นแหละเนื้ออยู่นั่นนะลูก
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่พี่ก็ซื้อมา
พุงออก
อะไรก็
หูลมแรงนะคะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศข้างบ้านน้องอาบีนะคะ
แกะไม่ได้ค่ะ
บรรยากาศข้างบ้านน้องอาบี
ไหนกุ้งทะเล
ลมแรงมาก แกะไม่ได้สักทีเลยค่ะ
หืม
แกะได้แต่แค่นี้ค่ะ
<laughs> เอาแกะเนื้อเร็วๆเอาซดมันซดมันเอามันราด
มันแบบ
เนี่ยปลาไหม
โอ้ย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 ร้อน ตัดเนื้อหน่อยเร็ว ตัดเนื้อสักคำหนึ่งเร็ว
โอเคค่ะ
ไม่พอลูก
แกะไม่ได้สักทีเลยค่ะ
เออ
เอออย่างเหนียว ยังแข็งด้วย
อืม
อ้าว
อื
เจ็บมือแล้วค่ะ
ม เออ
ได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะได้แต่เนื้อได้แต่หนัง
อุ๊ย หนังอะไรล่ะลูก กุ้งไม่มีหนังมันเป็นชีส
พูดผิดค่ะ
<laughs>
เออ
จะได้กินไหมเนี่ยเนื้อเนี่ย
เก็บไม่ได้สักทีเลยค่ะไม่ต้องกินหรอก
ไหนดูดิ
ได้เหรอ
40 นาที
ไหนดูดิแม่ทำให้ จับไว้ ป้า ป้ามาตัดเอาเนื้อให้บีหน่อยดิ อันนี้น้องบีจับตัวดิกดตัวไว้ โหกดตรงนี้สิลูก อื้อหือ
แม่คะ
จะได้กินไหมเนี่ย
ได้ไหมคะ
นี่ไง
ขนาดคุณลูกยังทำโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อื้อตัดต่อเลย
เออ
มาแล้วได้แล้วได้แล้ว
ในที่สุดก็ได้สัก
ตัวใหญ่ ๆ เนื้อแน่นๆ
ก็ยังสดอยู่เพราะว่า
เงยหน้าขึ้น เอาตัดดิลูกตัดแล้วเงยหน้าขึ้นสิ
ไม่ต้องเอาค่ะ
เอออ่ะ
ติด
เคยพี่เคยแช่มากสุด5 วัน ก็ยังสดอยู่
อ่ะ
ซื้อไปกินไหนกินเหนือซื้อไปกินเหนือ
อื้อหือเงยหน้าหน่อยสิคะโอ้ยเห็นพุงป๊าป๊าถ่ายวิดีโอเห็นพุงป๊าป๊าไป
เก็บไว้5 วัน
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
อร่อย
โอ้โห มันก็เยิ้มๆ
อันนี้อร่อย
ชีสก็ยืดๆอ่ะขออีกคำหนึ่ง
เดียว
อันนี้ไม่
เออเออ
คนละเรื่องเลย
อื้อหือ
คนละเรื่องเลยน้ำจิ้ม
อื้อหื
พอมันมีของกินอย่างเงี้ย
อโอเค ไป
ไม่ค่อยกิน
อืม
แต่พอมันไม่มีอะไร
ฝากกดไลค์ กดติดตามน้องอาบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอาบีที่ช่อง
RB Channel
เอ้ยโอเค ดูพุงสิคะ <laughs> ไป บ๊ายบาย ไปกินก่อน